เข้าดีมาก ซอเริฟเริฟเริฟพี่ไก่จ้ะ หนับหนุนหนับหนุน หนับหนุนนั้นเพื่อน มาอีกจ้ะ 1,518 บาท สวยจ้ะอีก288 บาท แตกดีจ้ะ ตัวคูณดีด้วยเพื่อนๆ 1,806 บาท ดีเด็ด ขอแนะนำเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าสำหรับพี่ไก่ของเราซอปลื้ม 12,747 บาท โอ้ย เลิศ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
แต่สวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง TURBO NO.1 เหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบเนาะวันนี้เราอยู่กับเกม Rooster Rumble Rumble โอเคสล็อตไก่แจ้นะจ๊ะเพื่อนๆ อุ๊ย ซอพูดถึงว่าวะไก่แจ้คึกคะนองโอเคเพื่อนๆวันนี้นะซอพกทุนมา500 บาทเรามา พกแบบ ทุนน้อยๆเนาะรองสำหรับทุนน้อยๆดูเพื่อนใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ อุ้ย scatter ไอ้บ้า scatter เข้า โอ้ยว่าไม่ได้นะคะพี่ไก่ของเรานะจ๊ะเลิศจ้า เลิศนะจ๊ะ bet 9 บาทไอ้บ้า scatter เข้า แต่เข้าเราจะให้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเนอะ มา2 บาท 70อ่ะคูณไป129 บาทสวยจ้ะ เลิศจ้ะ scatter ยังมาอีกนะฟรีนี่ฟรีหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนฟรีนี่ฟรีหรือเปล่า นี่แหละดอกนี้สวย360 บาทสวยจ้ะ scatter ยังอยู่จ้ะ มาเด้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  ลงปะล่ะลงปะล่ะ เอ้ยไป243 บาทสวยจ้ะ แตกดีเพื่อน ซอนแนะนำเลย พี่ไก่ของเราไก่แจ้ของเรานะรถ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  รถ583 บาทโอ้ย โอ้ยว่าไม่ได้นะ ว่าไม่ได้นะ bet 9 บาทนะเพื่อนๆ ไอ้บ้า เข้าอ่ะ1,440 บาทโอ้ยว่าไม่ได้นะตัวเธอ รถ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  โอ้โห bet 9เอาเรื่องว่ะเพื่อน ถือว่าดีถือว่าเด็ดนะ อ่ะไป63 บาท คูณ16ไปจ้ะ16นะจ๊ะยังอยู่นะจ๊ะโอเคเงินรางวัลรวมนะจ๊ะ bet 9 บาทได้มา 1,500 จ้า ได้มา 1,500 จ้ารถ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  รถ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  พี่ไก่ดุนะพี่ไก่โหดนะจ๊ะ ว่าไม่ได้นะ เออมา เออมา อ่ะ พี่ไก่ตีหนักๆเลยจ้ะ เออจ้ะ เออมา ไม่แตกจ้ะ อ่ะ ถ้าพี่ขาวลงนะ โอเค4.50 บาท โอ้โหเพื่อนๆไม่น่าเกลียดซอว่าไม่น่าเกลียดถึงอันนี้เกลือก็ไม่เป็นไรไม่น่าเกลียด ซอได้กำไรมา1,000แล้วอะเอี้ยแค่ bet 9 บาท เลิศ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  ไปกันต่อ bet 30นะจ๊ะ ไป หมับเข้าไปทีหนึ่ง scatter แวบๆมานะ แวบๆมานะ ขออีกสักทีได้ไหมล่ะจ๊ะพี่ไก่จ๋า เออ ตีให้บับบับบับสักหน่อยได้ไหมเออมา scatter มาหนึ่งนะไว้ลงแต่ไม่แตกจ้ะ เอ้ยขอโทษ scatter มาจ้ะ ฮัลโหล กุ๊กกรู พี่ไก่ไม่มาจ้ะ เออมา3 บาท ไม่เป็นไรจ้ะ เอไม่ลงนะถ้าเอลงนะ อ่ะ scatter มาอีกแล้วจ้าว้าว ว่าไม่ได้นะตัวเธอ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ เข้าดีนะสำหรับพี่ไก่นะเพื่อนซอว่าโอเคเลย ซอว่าเลิศนะ ซอว่าเลิศนะ เออไป โอ้โหดดี ถึงเวลาฟรีนางแตกดีนะจ๊ะ โอเคเลย คูณ10ไป เลิศค่ะ417 บาท ถือว่าดีนะ ฟรีให้ดีนะเพื่อนเพื่อนอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเด้อใครอยากอุ้ย1,700แล้วจ้า อีก1,000แวบๆเห็นแล้ว เพื่อนๆใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะใครถ้าเกิดทุนไม่ถึงก็ค่อยๆเล่นไปอย่างซอเนี่ยซอยังเล่น bet 9ไปเลย9 บาทอะหมับแรกโอ้ย 10,524 บาทไอ้บ้า เข้าดีมาก ซอเริบเริบเริบพี่ไก่จ้ะ นับหนุนนับหนุน นับหนุนนั้นเพื่อน มาอีกจ้ะ 1,518 บาทสวยจ้ะอีก288 บาท แตกดีจ้ะตัวคูณดีด้วยเพื่อนๆ 1,806 บาท ดีเด็ด ซอนแนะนำเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าสำหรับพี่ไก่ของเราซอปลื้ม 12,747 บาทโอ้ย เลิศเลิศเลิศ พูดได้คำเดียวเลิศมาก อะทุนซอ500ซอได้มาหมื่นแล้วจ้า 14,000แล้วจ้า พี่ไก่นี่สุดนะ แตกดีจ้ะเพื่อนโอ้ถ้าพี่ขาวลงข้างบนนะเลิศอีก โอ้โหมาเท่าไหร่ก็มาเถอะครับ มาเท่าไหร่ก็มาเถอะครับอ่ะไปจ้ะ315 บาท ลดนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเด้อใครอยากได้อยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปแน่ ใครอยากให้ซอเล่นเกมไหนก็เม้นมาบอกเด้อเดี๋ยวซอไปเล่นให้ หรือซอไปลองให้ โอ้โหฉ่ำวันนี้ฉ่ำ ฉ่ำซอพกทุนมา500อ่ะซอได้กำไรไป15,000แล้วอ่ะไอ้บ้า ของเขาดีจริงๆอ่ะ พี่ไก่แจ้ของเรานะ ลด ลด ลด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 207 บาทสวยจ้ะ อีก348 บาทสวยจ้ะ360โอ้ยดูเองละกัน เอ้ยเงินรางวัลก้อนโตมาจ้า1,242 บาทดี ดีนะเพื่อนๆ เออมา นิดๆหน่อยๆซอก็เอาจ้า เลิศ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 นะเพื่อนๆสำหรับพี่ไก่เนี่ยซอว่าโอเคนะ เข้าดีด้วย อ่ะ scatter มาอีกนะจ๊ะ ให้ฉันฟรีอีกสิเอ้ยมาจนได้จ้าเลิศจ้าเลิศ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 เพื่อนๆ scatter เข้าดี แถมหมุนก็ดีด้วย ให้ดีมาก แตกในดีมาก ซอการันตี จริงๆสมัยโม อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรจ้า คุณนิดคุณหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็ได้กำไร366 บาทสวยจ้ะ ดีจ้ะ โอเคชุดนี้สวยจ้ะ909 บาท ลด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  สวยจ้ะอีก1,980 บาท แตกดีเพื่อนดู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  ดู ไอ้บ้า แตกในดีมากค่ะ 7,143 บาทดีเพื่อนๆซ้อนแนะนำเลยพี่ไก่ของเราเพื่อนๆใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะไปกดไปตามได้เลยเนาะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนาะเดี๋ยวซอไปก่อนดีกว่าซอได้กำไร 20,000เลยจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆไปแล้ว
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.